สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับขณะนี้เราอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ
บ่ย่านไหม
ซึ่งมันเป็นโรงแรมครับ
เวลา อยู่ เวลาวิ่งจะให้มันตกแตก
มันน่ากลัวมาก
น่ากลัว
แต่ผมขอเก็บก่อนนะครับอ่ะ
ไม่
โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ
ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกเลย
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันไม่ได้นะคะต้องรีบย้ายบ้านหนี
ดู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 
ดู
ไม่ใช่หนีน้ำท่วมนะ
ดูกระเป๋าดูกระเป๋าดูกระเป๋า
ดูกระเป๋าครับ
อยู่ไม่ได้
จะพาเก็บเสื้อผ้านี่ก่อน
ถ่ายนาฬิกาถ่ายนาฬิกาถ่ายนาฬิกา
เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ตีไหน
ณเวลา ใครเอาโทรศัพท์มา
เราต้องรีบนะครับ ไม่งั้นเราไปไม่ทัน
เราจะเตารีดไปด่างมัน
หมอนถือเอาเตารีดเร็วๆดูครับขณะนี้ครับ เรากำลังย้ายห้อง
ก็จะว่าทำไมเสียงดังจังเลยเลี้ยวกูยังหาอีห่างขั้น
นี่
มึงพอแล้วมึงจะอยู่บ่ได้
ตบนี่ ตบดิ นี่ไม่ได้กูเด้อ
อุ้ย
เอาไปเอาถุงขนมเนี่ยมึงออกไม่ต้องกินอยู่
ไปเอามาเร็ว
บ่ขอถืออย่างไหนบอกสิแลนบ่ทัน
คิดเลย
ไปถือช่วยกันครับ เดี๋ยวไม่เสร็จไวนะ
เอา
แลนบ่ทัน
เอาไปยังทิชชู่นั่น
เอาไปเลย
ของมันมาแม่ของเฮา
ของใคร
ของบ้านสวย
บ้านซวยกลัวแล้วว่าจะซื้อกับบ้านซวยแล้ว
กูอยู่บ่ได้แล้ว
อุ้ยยังป้าเอาสุดอันนั้นไปน้ำ
เฮ้ยอยู่ในห้องน้ำไปเอายางครีม
มันอยู่
เอา
อาบน้ำ
ไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ไปน้ำ
ครีมอาบน้ำอะไรนะ
เอาอันนี้ไปให้น้ำเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้
มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้วไม่ใช่หรอ
ถือ
อย่าเฝ้า
อยู่ในห้องน้ำนะมันมี
เนี่ย
ไม่มี
บ่มีกูออกมาเบิดแล้ว
รูริวถ้าไม่มีถือเอานี่รูริว กูจะวิ่งไม่ทันแล้วนะนี่รองเท้านั่นถือเอา
ให้กูนมเงียวก่อนกูสิเงียว
จะเยี่ยวแตกแล้วนี่กลัว
เร็วๆสิ
เข้าห้องพี่แคท
อย่านี่ไงถือเอา
นอนนะ
นี่ไงอันนี้ไงอันนี้ยังไม่ได้เอาไปเลยนี่
รูริว ถือไม่ได้ไม่มีมือถือ
พี่เอ๋ย
พี่เอ๋ย
อันนี้ก็ไม่ได้เสีย
เร็วๆหากันสิขี้เร็วๆ
นี่อันเนี้ยอันเนี้ย มีมากันสิรุด ผ้าก็จะหลุดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงส่องกระจกก่อน
อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
น้อง
ไปอย่างเดียวค่ะแลน
ไหนเอาไม้กูซองเนี่ยคือ น้องนะคะน้องก็รีบมากเลยผ้าก็จะหลุดส่งก็จะหลุดยา
รีบจริงๆครับ
เอาอีทองกูทำแม่
อุ้ยดูครับทางไปน่ากลัวมากครับ
เป็นลูกดีลูกล้นเลยปวดขี้เลย
ดูครับ
ไปแล้ว
ถึงห้องกันได้ครับ
เราจะไม่วิ่งไปนั่นอีกนะคะ
ดูบรรยากาศห้องนี้สิครับ
โล่งมากเลยนะคะคุณผู้ชมโล่งมากเลยค่ะจากที่เรา
เราจะวิ่ง
แลนกันมานะคะเลย
เราจะวิ่งอีกสักรอบไหม
ซึ่งเราก็ถึงห้องแล้วนะครับ
เราจะไม่วิ่งไปนั่นอีกนะคะ
แล้วทำไม่ปิดระเบียง
ต้องวิ่งไปค่ะเพราะว่าไฟยังไม่ได้ปิดเลยค่ะห้องนั้นรีบ
เหนื่อย
ไม่ปิดก็ไม่ต้อง
มาก
โอ้พรุ่งนี้ค่อยไปปิด
ปิด
อย่าขยันป่านนั้นค่ะ
เอ้า
ไปอีกสักรอบไม่ได้หรอ
เยี่ยวกูจะแตกค่ะ
ไม่ได้หรอก
เหนื่อยมาก
ค่ะเพราะว่าเราจะได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะๆไงคะ
พี่ถ่ายเวลา
เอา YouTube เขาจะได้ด่าเราทั่วบ้านทั่วเมืองไงหญิง
นาฬิกาเวลาเท่าไหร่ดูท้องฟ้า
แล้วแต่สีดาแล้วกูบอกว่ายูทูบ
ดูท้องฟ้า
แป๊บนึง
กูยันห้องข้างๆมัน
ไม่ถ่ายท้องฟ้านะ
ขณะนี้มันก็ 1:00 แล้วนะครับ
มันสิแลนอีกจักรอบ
โอ้แอร์ร้อนเลยทีนี้
คิดดูแล้ววิ่งไปสี่รอบแล้ว
ชุดนักศึกษายังไม่ได้ถอดเลยครับ เพิ่งไปแข่งมาครับ
กลัว เนี่ยจัง
กู
เอา
ไงกะ
จะนอนในตู้เสื้อผ้า
ใครจะนอนในตู้เสื้อผ้า
มันมาแล้ว
ดิฉันค่ะดิฉันจะนอนในตู้เสื้อผ้านะคะเพราะว่ามันจะไม่มีที่นอนค่ะ ออกไปว่าคุณนะคะ
ใครเอาของกินมา
ทายไปเลยค่ะตรงนู้นค่ะ
ทำไมแอร์มันไม่เย็นเลย
เย็นอยู่
มันไม่ร้อนมันร้อนค่ะมันเลยไม่เย็น
หรือว่าเย็นแต่เราร้อนอ่ะ
เราวิ่งไง
มันร้อนกว่าห้องนั้น
ดูค่ะเฝ้าเลยพวกเก็บขวดแม่ง
เอาแอร์ไม่เย็นจริงๆเนี่ยหารีโมทอยู่เนี่ย
ยัดมาเลย
ปรับแล้ว
ปรับให้มันเย็นๆหน่อย
แนวกินจันเดฉันง่วงแนวกินหลาย
หอบแลนโดดถึงเนี่ยจะว่า
อ๋อ
โอ้ปะต้องนอน
ซึ่งบรรยากาศในค่ำคืนนี้มันน่ากลัวมาก
เราวอร์มไว้นะคะเราจะวิ่งอีกสัก 4-5 รอบ
แต่มันน่ากลัวกว่าผีอีกครับทุกคนดูสิ เหมือนซอมบี้เลยครับ
มานีมานีมานี
เราจะพาออกไปดูนะครับบรรยากาศ
ปิดม่านเดี๋ยวยิ่งน่ากลัว
ในกรุงเทพนะครับ จะพาไปดูครับ
จากแมนว่าไม่
เปิดจังไหนล่ะ
เปิดก็เปิดไม่เป็น
หันหลังไปทางนู้นก็ได้
ดื่มน้ำไหมคะเนสเล่ฟิลไลค่ะ
ดูครับ เราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับซึ่งบรรยากาศมันน่ากลัวมากครับ
ดื่มแล้วเป็นสภาพด้วยนะคะ
จะดูให้ดูครับ
ดื่มอะไรไหมครับ
บอกตาดำ
ก็มีทุกอย่างครับ
มันไม่เท่าไหร่แต่ว่าร้าน คนที่นอนฟัง
จ้า
เราผมคือสีอย่างแห้งเลยเนาะ
ไม่เขาไม่กลัวหรอกเพราะเราเป็นคนรำคาญ
เดี๋ยวเข้าไป
เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไร
สวีทแบดไหม
ก็สิคดก็จูก็จู แลนี่ยังกัน
เอารีโมทอยู่ไหน
อุ้ยไม่ใช่อยู่ห้องฉันเหรอ
ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
วิ่งกลับไปดูอีกสักรอบไหม
จะจบแล้วจะจบแล้วเร็วๆจะจบแล้ว
เศร้ากูนอนแล้ว ค่ะก็ว่าสิแล่นไปอีกโอ้ไม่ใช่
ค่ะขอทิ้งท้ายด้วยแค่นี้
พูดไทยก็ว่าจะแล่นโอ้ยก็ว่าจะวิ่งไปอีกนะคะเห็นว่ามันเยอะนะคะแล้วไฟก็ยังไม่ได้ปิดนะคะก็เลยว่าจะ แล่นไปปิดอีกโอ้ยวิ่งไปปิดอีกค่ะ
เท่าไหร่อะ
บอกลาหน่อยครับ
โอ้ย
บรรยากาศน่ากลัวขนาดไหนครับ
โอ้ยกลัวไม่กลัวไม่รู้เลยนอนไม่หลับเลยเนี่ยอาบน้ำก็ไม่ได้
รู้แค่ว่าไม่เคยเจอ แบตเหลือ 10%
ไปอาบน้ำได้แล้วครับ
ไม่อาบ
แค่นี้แหละครับ